อันนี้มาที่สวนพันไม้นะคะ อันนี้ยางอินเดีย ต้นละ 130 มีสองแบบ แบบลาย และอันนี้คือไทร
ไทรใบจาก
ไทรอะไรเลย
ไทรใบจาก
350
ครับ
ค่ะ อันนี้ขนุน
จำปาดะ
จำปาดะ ต้นอะไร
อันนี้ 180
180 ครับ แล้วอันเนี้ย
อันนี้ 150
150
อันนี้ 80
อันนี้ต้นเท่าไหร่ ไอ้
อันนี้ 120
120 ละมุด ละมุด ใช่ไหม
เล็กก็โดนได้ อันนี้ 80 บาท
ไหนอะ
นี่ 80
80 บาท
ครับ
อันนี้ต้นอะไรอะ
อันนี้เล็บคุดศรีลังกา
ศรีลังกาต้นเท่าไหร่อะ
อันนี้ก็
เล็บคุดศรีลังกา ที่ก็ทำเป็นถ้วยเหรอ
ครับ ที่แค่นู้น แค่นู้น แค่นู้นใส่ถ้วย
นี่มันใหญ่เท่าไหร่ประมาณ
ใหญ่กว่ากันดูดิ ใหญ่
เป็นแบบถ้วยเลย
ครับ
นานเลยนะ
ครับ
นานกว่าจะโต ดูพันไม้นะคะ นี่ฝรั่งชมพู่ ต้นอะไรนี่
อันนี้ 50 บาท เอาอะไรต้นจะลดได้
50 บาท
50 บาท เอาอะไรต้นจะลดได้
ฮะ
50 บาท หลายต้นจะลดได้
อ๋อ หลายต้นลดได้
ครับ
<laughs> พริก พันไม้ พันไม้เยอะแยะ อันนี้คือพริก
นี่พริกเส้นหยอก
ต้น
70
70
ครับ
พริกต้นละ 70
นี่เส้นหยอกโปลิมินา
อ๋อ มะม่วง ขนุน
นี่ขนุน
นี่ต้นอะไรอะ
อันนี้มะไฟ
มะไฟ มะไฟต้นเท่าไหร่
นี่ไม่รู้แทงก็คือปลาไฟอยู่
อันนี้มะไฟ แล้วอันนี้คือ
อันนี้ส้มแขก
ส้มแขก ส้มแขก ต้นกี่บาทอะ
นี่ 80
80 บาท เนี่ยค่ะ พันไม้ที่อันนี้ก็เรียกเกาะทองสมนะ ที่เกาะทองสมนะคะ อันนี้ขนุน ขนุนต้นกี่บาทอะ
อันนี้จับปะเคราะห์ อันนี้แค่หนูจับปะเคราะห์ อันนี้ 150
150
อันนี้ตรง 80 ก็มี 100 นี่ก็มี
อ๋อ ตรงนู้นก็มี
อันนี้พาไปเปะ
อ๋อ
นี่เอามา
แล้วเอา
ไม่ ยี่ห้อไม่ตอนนี้
ไอแบบนี้กับแบบด่างเนี่ยอะไรดีวะ อะไรดีกว่า
อันนี้ดีป่ะ
อะไรดีกว่าล่ะ
ครับ
เอาแบบนี้ต้นดีกว่า เอาต้นไหนสวยอะ ต้นไหนสวยอะ
ตัวนี้ก็เจตัวนี้ก็เจ
น้องไม่ได้ต้นสวยเลยเนาะ
มาดูครับ
ต้นนี้นะ
มาตัวนี้สวยครับ
เอาต้นนั่นแหละ
ครับ
เอาต้นสวยต้นอะไร
350
ลดได้มั้งกัน
ครับไปกับเท่าแก่ละ
ไปคุยกับเจ้าแก่ก่อน <laughs> มีพันไม้เยอะแยะนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งต้น อย่างอินเดีย เศรษฐีเรือนใน นี่คือเศรษฐีเรือนใน อันนี้คือ เนาะ อะไรก็เรียก มะข้าวแข่งลิงมะข้าวแข่งลิงโอ้เป็นลูกแล้วนะคะเป็นลูกแล้ว
ไปมาตัวเบตาวาน
มะข้าวแข่งลิงนี่อะไรล่ะปะเนี่ย
อันนี้ไก่แจ้ จอมยา
ไปกว่าไปอย่าง
แต่ก็ไปเวลาเฟ กว่า
ใกล้กว่าปะยาล้อ
ครับ
อ๋อต้นอะไรอ่ะ
ไก่กว่าไปก็เท่าไรสำหรับวันนี้
150ไก่คว้าพญาลอดูความสวย ความสวยนะคะความสวย เหมือนไก่เลยนะ
ครับ
เนี่ย
อันนี้เคยเจอไปตายไปแล้ว ดอกมันสวย นี่ก็เหลืออะไรอะค่ะ
ช่วยหน่อยย่า
ห้อยระยา ต้นห้อยระยานี่ต้นอะไรได้ค่ะตอนนี้
ไปด้วย
ไปรอยใช่ไหมคะ ฉันเจอไว้ต้นเหมือนก้อนโปลกไว้ดอกกลักๆตายได้เบิดได้ไปแต่เด็ก อันนี้ก็สวยนี่คืออะไรกันนี่
ไอ้นั่น ยุ่งกับแป้ง
ยุ่งลำแป้นต้นอะไรกัน
50 บาท
น้องเลยลองยุ่งลำแป้นนี่น้อง ต้นละ50 บาทโอ้สวยจัง ยุงลำแป้นตึงอันนี้ก็เรียกอะไร
เสน่ห์คุณแฟน
ตอนนี้คุณเพนต้นกี่บาทได้ไปนะครับ
50 บาท
โอ้สวยจัง อะไรปันใหม่ด้วยเนี่ยตั้งใจมาเอาอย่างหน้า ไอ้นู้นวันก่อนต้นกี่บาทแล้วค่ะวันก่อน
อะไรอ่ะ
อย่างหน้าที่เขียว
ฮะ
อย่างหน้าที่เขียววันก่อน
อะไรนะ
วันก่อนอย่างหน้าเนี่ยไอ้อย่างหน้าอย่างอินเดียที่เขียว
ไม่มี
ไอ้นี่ก็เหลืออะไรตัวเลยนี่ค่ะ
เล็บกุดที่หลังกา
อ๋อเล็บกุดที่รังกา เล็บกุดที่รังกา
เรียกเลย
ค่ะ
ลูกแดงเมื่อกี้
มันเป็นถ้วย
ลองแปลงเอง
นี่แหละ ส้ม ทุเรียนก็มีนะคะ ทุเรียน เงาะ อันนี้ต้นอะไรล่ะ ครบไหม <laughs> ดี สุดยอดเลยดิ ลำไยคริสตัล ต้นนี้เป็นพันเลยใช่ไหมเนาะ ต้นนี้ 800 800 เหรอ 800 ทางนู้น 350 200 ลำไยคริสตัล นี่มะพร้าวน้ำหอม นี่คือสละ สละ อ่ะ โอเค ติดตามตอนต่อไปนะคะ